อ่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งศิลปินไอดอลของคนรุ่นใหม่กันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ อย่างคนนี้เลยน้องลิซ่า BLACKPINK ค่ะ จริงๆจะต้องบอกว่าเธอคนนี้เนี่ยเรียกว่าเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกจริงๆนะคะทุกคนค่ะ7 ปีแล้วนะคะ ที่ณตอนนี้เนี่ยน้องได้อยู่ในวงการบันเทิงเกาหลีใต้ค่ะ โอ้โห แล้วก็ต้องยอมรับอีกว่าน้องเนี่ย เติบโตมาได้อย่างดีงามมากจริงๆนะคะ เดบิวต์ในฐานะของ BLACKPINK เนี่ยมาครบ 7 ปี พร้อมกับสร้างสถิติกับวงไว้มากมายค่ะ ที่สำคัญเนี่ยพอน้องได้เดบิวต์โซโล่ใช่ไหมซิดเป็นศิลปินเดี่ยวเนี่ย ฟังสถิติของน้องนะ 1 ปี 8 เดือนนะคะ ก็สร้างนะคะสถิติ Guinness World Record ถึง 7 รายการจากผลงานโซโล่โอ้ no จริง ๆ ค่ะ เก่งมาก ๆ เก่งจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้แฟนๆก็เลยมีการเฉลิมฉลองนะคะ ทุกคนค่ะ เหมือนแบบอ่ะร่วมกันค่ะ ติดแฮชแท็กนะคะ 7 years with Lisa นะคะ แล้วก็มีkeyword ค่ะ forever with LALISA นะคะ ก็พุ่งติดเทรนด์ Twitter นะจ๊ะ อันดับ 1 กับอันดับ 2 ทันที แล้วก็ณ now เนี่ยโหก็ยังเรียกว่าขึ้นเทรนด์ Twitter อยู่นะคะทุกคนค่ะ เป็นยังไง จริงๆแล้วบอกว่าน้องเก่งแล้วก็แสนดีมากๆจริงๆเออสิ่งที่พี่เห็นไม่เปลี่ยนเลยนะคะ แบบ 7 ปีที่ผ่านมาก็คือรอยยิ้มกับผมหน้าม้าของน้องนี่คือไม่เปลี่ยนจริงๆ <laughs> นะ ดีไหมโอ้ น่ารักมากจริง ๆนะคะ จริงๆน้องลิซ่าเนี่ยก็เรียกว่าเป็นอย่างที่บอกกันไป ใครๆก็อยากเป็นพี่ลิซ่า เด็กสมัยนี้พอถามว่า อุ๊ยน้องมีใครเป็นไอดอลน้องอยากเป็นใคร
ครับ
แล้วน้องๆที่มีความฝันก็จะพูดกันเสมอๆเวลาเราได้ยินแบบน้องๆรุ่นใหม่เนาะเวลาเราสัมภาษณ์เขาจะบอกว่าอยากเป็นเหมือนพี่ลิซ่าชอบพี่ลิซ่าจริงๆเออจริงๆก็ต้องอย่างที่บอกค่ะน้องลิซ่าก็เรียกว่าเป็นคนที่มีทั้งพรสวรรค์นะคะ
อืม
แล้วก็มีทั้งพรแสวงที่สำคัญน้องไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองเลย ทำแต่แบบสิ่งดีๆ สร้างสรรค์แต่สิ่งดีๆ มาให้พวกเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญน้องเป็นแบบอย่างที่ดีมาโดยตลอด ตลอดจริงๆ เราไม่เคยเห็นแบบข่าวที่แบบโหไม่ดีของน้องเลยนะ มีแต่ข่าวที่โหทั่วโลกชื่นชมนะคะ ในความสามารถต่างๆ นานานะคะ พวกเราก็เรียกว่าภูมิใจในตัวน้องมากๆเลย ก็ที่สำคัญพี่ๆ ก็จะยังคงอยู่support น้องแบบนี้ตลอดไปเลยนะจ๊ะ
เราว่าน่ารักนะแล้วก็
Okay.
น่ารักยินดีด้วยมาก
เก่งด้วยนะ
ๆ เลยไม่ธรรมดานะคะทุกคนค่ะ 7 ปีในวงการบันเทิงเกาหลีใต้ และแน่นอนว่าก็จะมีแบบหลาย ๆ ปีต่อ ๆ ไป และน้องคงจะต้องมีผลงานอื่น ๆ ใด ๆ ออกมาอีกนะ พี่ ๆ ก็ไม่พลาดที่จะนำมาอัปเดตค่ะ